ควรจะพัฒนาไปทางไหนมีไหมครับ
คงจะเป็นทิศทางของท่านกระทรวงศึกษาที่ท่านอยู่นะนะ
ครับ
ครับ
ถ้าถ้าหาก ผมไม่ทราบทางฝ่ายความมั่นคงของคสชนะฮะเพราะว่านี่ต้องคงเป็นสิ่งที่จะกำลังคิดเรื่องปฏิรูปต่อไปแต่ว่าถ้าหากเรามีโอกาสหรือรายการนี้มีผู้อื่นผู้ฟังไว้แล้วก็อาจจะมีประโยชน์นะฮะที่จะคิดตรงนั้นคือในในแง่ของของการศึกษาที่สัมพันธ์กับการเมืองและเศรษฐกิจนี่ครับโดยเฉพาะการเมืองในปัจจุบันเนี่ยผมถือว่าสำคัญ
ครับ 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 ครับ
คือตอนที่ผมมีส่วนปฏิรูปการศึกษาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบสอง เนี่ยนะครับ ตอนนั้นประเด็นเรื่องการเมืองยังไม่ถึงขนาดนี้เราเราปฏิรูปการเมืองนะครับตอนนั้นปี สามเก้าสี่ศูนย์นะครับเรามีเรามีรัฐธรรมนูญใหม่นะครับเราปฏิรูปการเมืองเรารู้สึกภูมิใจมากเรากำลังจะได้การเมืองที่ดีนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นการศึกษาก็ไม่ได้วิตกมากนะก็จะวางแผนไปตามระบบของการศึกษาฉะนั้นพรบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยจึงออกมาในลักษณะที่ครอบจักรวาล
ครับ
คือทำสี่ห้าด้านเช่นเรื่องการระบบบริหารเนี่ยจะกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เรื่องของการเรียนรู้นักเรียนเป็นศูนย์กลางอย่างที่ท่านพูดนี่นะครับ
ครับ
เรื่องของครูก็อยากจะพัฒนาครูให้ให้เป็นครูที่ดีนะฮะลักษณะอย่างนั้นแล้วก็เรื่องหลายๆเรื่องนะครับแต่ว่าทุกวันนี้บริบทมันเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับเราเราได้เห็นแล้วก็สิบปีที่ผ่านมาว่าโอ้โหปัญหาเรื่องวิกฤตทางเรื่องของการเมืองวิกฤตทางด้านแนวความความคิดของคนวิกฤตทางวัฒนธรรมการเมืองคือวัฒนธรรมความคิดเนี่ยมันสำคัญมากทำให้คน จะฆ่ากันแล้วคนไทยเราไม่เคยคิดจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
<laughs> ถ้าไม่มี
ไม่เคยมีครับ
ถ้าไม่มีการยึดอำนาจวันที่ยี่สิบสองนะผมว่าผมผมนอนไม่หลับไปอีกหลายอีกหลายวันใช่ไหมหลายหลายปี
ครับ ครับ
ทีนี้ตอนนี้เมื่อเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็อย่างนี้ว่าอย่าให้มันของมันเสียนะ
ครับ
ของมันเสียผมในฐานะการศึกษาเนี่ยก็อยากจะฝากไว้อย่างนี้ครับว่าเอาเดี๋ยวมันจะเหลือจะพูดอีกอีกเยอะนะฮะแต่พูดอันแรกก็คือว่าเวลาพูดถึงการศึกษาเนี่ยขณะนี้เขากำลังพูดถึงเนี่ยครับแล้วท่านก็พูดบางแล้วตะกี้เนี่ยเรื่อง
ใช่ครับ
หนี้สินของนักเรียนหนี้สินของครูเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ผมอยากจะให้มองการศึกษาว่ามันมีทั้งระดับของเด็กเด็กที่เข้าเรียน ปัจจุบันเนี่ยคือเกือบล้านคนแต่ละปีเข้าไปนะครับ
ครับ
ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเนี่ยครับจนกระทั่งถึงม หกที่เราพยายามจะให้การศึกษา พื้นฐานทุกคนครับบังคับทุกคนแล้วก็ต่อยอดไปถึงมหาวิทยาลัยด้วยตอนนี้มันก็เป็นอย่างที่เราคิดเนี่ยครับหรือที่คาดคะเนแล้วทุกคนก็อยากจะไปมหาวิทยาลัยหมดทุกคนก็อยากจะได้วิชาชีพต่างๆนะครับซึ่งก็เป็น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 กำไรของรัฐะแต่เราต้องสร้างกำไรอีกส่วนอื่นๆอีกที่รัฐะไม่ยอมสร้างหรือไม่เข้าใจจะสร้างนะครับงั้นเราขณะที่เราให้โอกาสประชาชนได้เรียนวิชาวิศวะวิชานิเทศศาสตร์ต่างๆแล้วเราก็ควรจะต้องให้ให้นักนักศึกษาของเราได้ได้มีความรับผิดชอบต่อสังคมมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับไม่ใช่จะเอาตัวรอดอย่างเดียวเอาตัวรอดอย่างเดียวแต่ว่าที่สำคัญนะครับ
ภาคบังคับครับ
ประเทศไทยเป็นประเทศใหม่ต่อเรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตย ฉะนั้นทำไม่ทันเลยครับเด็กรุ่นต่างๆเหล่านี้เราต้องทำกับผู้ใหญ่ด้วยอย่างที่ท่านพูดตะกี้เนี่ยขณะผู้ใหญ่
ครับ
ผู้ใหญ่เนี่ยเรามีนะฮะกรมการศึกษานอกโรงเรียนนี่เขาก็ยุบรวมไปเป็นส่วนหนึ่งของอะไรต่างๆหรืออะไรเนี่ยฮะ
ครับ
คือเล็กลงว่างั้นนะ กับกรมการศึกษานอกโรงเรียนต้องทำกับ มวลชนทั้งประเทศนะครับ
ครับ
แต่เขาไม่ได้คิดกว้างขวางถึงคำว่าว่าทำอย่างไรที่จะสร้าง ประชาชนผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้มีความคิดเชิงประชาธิปไตยที่สร้างสรรค์นะครับที่รับผิดชอบแล้วก็เข้าใจเรื่องของความมั่นคงเรื่องเสรีภาพอย่างที่ว่าเนี่ยฮะ
ครับ
เหมือนเยอรมันเขาทำจริงๆจังๆใช่ไหมครับท่านจำได้นะเยอรมันนี่ให้ความสำคัญต่อเรื่องการศึกษาผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย
ครับ เป็น เป็นกำ กำหนดเป็นภาคบังคับไว้ สิบสาม ปี
ครับ
แล้วหลังจาก สิบสาม ปีก็ยังใส่ในเรื่องนี้ให้กับผู้ใหญ่ที่
ใช่ฮะผู้ใหญ่
ที่จะต้องเข้ามาอยู่ในระบบด้วยอ่ะ
ใช่นั้นผู้ใหญ่ของเขาเนี่ยเขาสร้างให้มีสมาคมการศึกษาผู้ใหญ่ในทุกจังหวัดทุกทุกอำเภอนะฮะ
ครับ ครับ
ของเรานี่ก็ปล่อยปละละเลย
ครับ
ผมเคยไปเป็นรองอธิบดีกรมนอกโรงเรียนเนี่ยผมก็พยายามจะให้หมู่บ้านได้สร้างองค์กรนี้ขึ้นมานะครับแต่เราทำไม่ได้เนี่ยเราเป็นราชการนะฮะสองปีเขาย้ายเราแล้ว
ครับ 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 อืม
เขาย้ายเรา
ก็เกิดข้อจำกัดในเรื่องของ
ก็ทำฉะนั้นเรื่องการศึกษาผู้ใหญ่เนี่ยต้อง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 ให้ความสำคัญต่อไปนะ
ของการทำงานเลยครับ เป็นแผน ครับ
เนี่ยต่อไปเนี่ยครับจะปฏิรูปต้องต้องดำเนินการเรื่องนี้ให้สำคัญเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
แสดงว่าในหลายประเทศเขาใช้ภาคบังคับในการศึกษาในระบบกับนอกระบบเนี่ยสอดคล้องกันเลย
ครับ ครับใช่ครับ
ว่าหลุดจากในระบบไปแล้วนอกระบบจะรับงาน
ครับใช่ครับ
ต่อยังไงเรื่องความมั่นคง
ครับคืออย่างอย่างเช่นการศึกษาผู้ใหญ่เนี่ยของชาวนาเราเนี่ยเรื่องของหนี้สินชาวนาเนี่ยนะ
ครับ
ก็เป็นประเด็นหลักที่เราต้องให้การศึกษาใช่ไหมครับ
ครับเห็น เห็นภาพชัดในเวลานี้ครับ
ครับใช่ใช่เรื่องของการใช้ปุ๋ยไม่ใช่ปุ๋ยยังไงอย่างเงี้ยนะครับเรื่องของการ
ครับ
ลงทุนขนาดนี้งั้นถ้าเราการศึกษาผู้ใหญ่ถึงถึงชาวนาถึงชาวเกษตรกรทำมาอย่างดีมาตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะไม่มีปัญหาอย่างนี้
ครับ เราไม่ต้องมาเจอหักปลายในช่วงอุดมศึกษา ซึ่งอาจารย์ก็บอกเสรีภาพ แล้วก็เอาการศึกษานู่นมานี่มา แต่ถามว่าประเทศไทยเป็นยังไงเนี่ยอาจจะตอบ ตอบในเรื่องเหล่านี้ได้ไม่ชัด
เสรีภาพสุดโต่งก็กลายเป็นเรื่องของ
ครับ ในหลวงท่านตรัสอยู่คำหนึ่งครับ ท่านใช้ศัพท์ว่าการระเบิดจากภายใน
อ๋อครับ
อย่างที่ท่านบอกว่าเรามีศูนย์กศนทุกจังหวัดแต่ทำไมบางแห่งไม่ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ก็เพราะว่า เรื่องผู้นำเรื่องความเอาใจใส่ ความมีส่วนร่วมของประชาชนในท้องถิ่น
อ่าอ่าครับ
เมื่อวานนี้ผมไปบ้านนาเข้าที่โคราช
โคราชครับ
เป็นเป็นเป็นตำบลที่ได้รับรางวัลเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยแล้วเปรียบเทียบกับพื้นที่อื่นที่ไปจะเห็นได้ชัดเจนว่า ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันมีความกระตือรือร้นฮะ
อืม
แตกต่างกับหมู่บ้านที่ที่ไม่ได้รางวัลอันนั้น
ครับ
ชัดเจนมากฉะนั้นถ้าหากผู้นำที่เป็นแกนหลักสร้างความร่วมมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ได้แล้ว มันประสบความสำเร็จไปกว่าค่อนแหละครับ
ทีนี้คำว่ามีส่วนร่วมตรงนี้ครับที่เป็นประเด็นซึ่งพอได้สอบถามกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยซึ่งจะพูดคล้ายๆกันว่า ในการดำรงอยู่ของสังคมไทยเนี่ยมันมีวัฒนธรรมมีสังคม แต่ไม่รู้ว่าคนรุ่นใหม่จะเข้าใจไหมเนี่ยมันกลายเป็นคำถามทางสังคมว่าตกลงแล้วการส่งทอดภารกิจรุ่นต่อรุ่น
อืม
เวลานี้มันขาดตอนไปซะแล้วหรือเปล่าทำให้แม้แต่ระบบการปกครองก็ไม่เข้าใจแล้วก็ตั้งคำถามคล้ายๆกันว่าคนรุ่นใหม่จะเข้าใจไหมเนี่ย ได้ยินอาจารย์พูดถึงเรื่องเสาหลักประชาธิปไตย
ครับ
หกด้าน
ครับ
ซึ่งพอศึกษาในหลายๆประเทศเขาก็เป็นประชาธิปไตยฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษ อเมริกา แต่พอมาประเทศไทยเนี่ยมันบอกว่าประชาธิปไตยต้องมีเสรีภาพมีความเสมอภาคมีอะไรหลายอย่างตกลงแล้วความเป็นสังคมไทยการปกครองแบบไทยๆคนรุ่นเก่าได้วางหลักสูตรเหล่านี้ให้คนรุ่นใหม่ไว้บ้างหรือยังครับ
ก็คงมีการถ่ายทอดแต่มันมีการเปลี่ยนแปลงกันบ่อยเหมือนเราที่พูดกันว่าเด็กรุ่นหลังเป็นเด็กปรนัย
ครับ ครับ
เด็กกขคง
ครับ
ไม่รู้อะไรเลยมันก็ยังกาได้มีโอกาสถูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเนี้ย
ครับ
แล้วเขาไอ้การเขียนการเขียนเชิงอัตนัยการความการสรุปความหมายมันขาดหายไป
ครับ
ประการหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเนื้อหาหลักสูตรหรือเปล่าไม่ทราบนะครับอาจารย์ว่า
อืม อืม
เราไม่ได้สอนให้เด็กวิเคราะห์อย่างวิชาเรียงความย่อความ วิชาหลักไวยากรณ์ไทยหลักภาษาไทยผมเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้มันจะไม่มี
ครับ
ไอ้แม่กกแม่กลแม่กลแม่กลอย่างสมัยเราเรียนเนี่ย ไม่มีเป็นเด็กก็ก็จำเป็นขับอาจจะเอา concept ทางด้านภาษาอังกฤษมาใช้ ทำให้เหมือนกับเหมือนกับการจำศัพท์ภาษาอังกฤษแต่ว่ารากฐานภาษาไทยกับกับอังกฤษเนี่ยมันคนละคนละวิธีคิดกัน
ครับ ครับ
มันก็เลยเอาเปรียบเทียบกันไม่ได้อาจจะเป็นอันนั้นอันนั้นหรือเปล่าไม่ทราบผมขออนุญาตถามอาจารย์ด้วย
จริงๆแล้ว จุด เป้าหมายสำคัญที่สุดของการศึกษาเนี่ยทำให้คนคิดเป็นคิดได้คิดให้ถูกต้องด้วยนะ
ครับ
นี่คิดเป็นคิดได้คิดถูกต้องคือจริงๆก็คือการให้เหตุผล
อืมครับ
ตอนนี้เราไม่ได้ทำเรียงความใช่ไหมสอนเรื่องความเราสอนน้อย
ครับ
สอนน้อยเลยวิธีการเรียงความการแต่งอะไรต่างๆทำน้อยแล้วก็เอาให้เด็กจำถูกผิดยังไงอย่างนี้ครับแล้วถามว่าไอ้นี่ว่าถูกไอ้นี่ผิดเนี่ยถามว่ามันมีเหตุผลยังไงนักเรียนตอบไม่ได้นะเพราะเขาไม่รู้แต่เขาสามารถจะกดปุ่มหาคำตอบได้ถูกผิดยังไง
ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้หรือความย่อความเนี่ยย่อความคือจับใจความได้ได้ดีหรือไม่อ่านมาหนึ่งสองสองหน้าแล้วจับใจความให้ย่อเหลือห้าบรรทัดอย่างเงี้ย ต้องเก่งนะฮะ
เด็กที่ทำไม่ได้เด็กรุ่นหลังทำไม่ไม่ได้ครับ
ต้องเก่งนะฮะ ต้องจับใจความได้นะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าจับใจความไม่ได้มันก็ไปเรื่อย <laughs> เตลิดเปิดเปิงไปเรื่อย
แสดงว่าคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่เป็นเนื้อหาที่ต้องให้คนไทยฝึกเรียนรู้แล้วก็จับประเด็นมันก็ต้องมีเนื้อหาหลัก
ครับ ใช่ครับ
ของประเทศอยู่ใช่ไหมครับว่า
ใช่ครับ
เนื้อหาตรงนั้นที่จะให้คนไทยไปนั่งเรียนรู้มันคือ
ครับ ครับ
มันคืออะไรเพราะคำถามที่ลอยออกมาว่าคนรุ่นใหม่จะเข้าใจไหมเนี่ยมันแปลความหมายได้หลายหลายมิติเหมือนกัน
ครับ
ว่าจะให้คนรุ่นใหม่เข้าใจอะไรเนี่ย
ครับ
ในแง่ของฝ่ายความมั่นคงมองยังไงกับการศึกษามองไง
ก็คงเป็นอย่างนี้ฮะการสร้างคือความมั่นคงแห่งชาติคำศัพท์นิยามที่สั้นที่สุดก็คือการที่ประชาชนมีความพอใจในความเป็นอยู่หรือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ครับ
ที่เขาจะพอใจในความเป็นอยู่ก็คือเขามีความสุขสบายไม่ได้รับการเบียดเบียนจากปัจจัยแวดล้อมต่างๆแล้วเขาจะเกิดอันนี้ขึ้นได้เขาก็ต้องสามารถที่ยืนอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี
ครับ ครับ
ได้รับการยอมรับอย่างมัสโลมีปัจจัยสี่มีการยอมรับมีความปลอดภัย
ครับ
มีที่อยู่อาศัยก็ว่าไปนะอันนี้ก็คือเป้าหมายทั้งการศึกษาและและไม่ใช่ผมเข้าใจอีกอันหนึ่งว่าปัญหาของการศึกษาไทยเพราะว่าปริมาณ
อืม
ปริมาณนักเรียนสมัยก่อนผมเรียนห้องละสามสิบสี่สิบคนนะสมัยเด็กๆเดี๋ยวนี้เข้าไปห้าสิบหกสิบคนในมหาลัยเองเนี่ยบางแห่งนะฮะรับปริญญาเอกเนี่ยห้าสิบคนต่อห้อง
ครับ
อืมอืม
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะสอนนักศึกษาปริญญาเอกให้มีความรู้
ครับ
ในจำนวนขนาดนี้เมื่อเนี่ยเราสอนสอนเตะฟุตบอลถ้ามีนักเรียนสักสิบคนเราสามารถให้เขาเดาะลูกได้ดูได้ว่าเขาใช้เท้าอะไรเก่งไม่เก่งแต่ถ้ามีนักเรียนห้าสิบคนครูไม่มีทางที่ไปตามดูทีละคน
ครับ
อืม
ได้ดังนั้นจากการผลิตแบบจำนวนมากเพราะว่า มีครั้งหนึ่งนักการเมืองบอกว่ามีคำมีคำหาเสียงของเขาบอกว่า ทุกคนที่อยากเรียนต้องได้เรียน
อืม
พอมีมอตโต้อันนี้ขึ้นมาปุ๊บก็อัดนักเรียนเข้าไปในอันดับแรกมหาลัย วิทยาลัยครูทั้งหลาย
ครับ
ซึ่งเขามีความ
เป็นราชภัฏครับ
รู้ทางด้านผลิตครูเนี่ยเขาต้องรับปริมาณที่มันมหาศาลที่มันไหลบ่าเข้ามาโดยที่ไม่ได้เตรียมการรองรับมันก็เลยทำให้เกิดไอ้เรื่องปัญหาเรื่องคุณภาพจนทั้งปัจจุบันนี้ครับ
ครับทีนี้ในส่วนที่เขามีการผลิตบุคลากร หลายประเทศใช้ภาคบังคับเป็นตัวบอกว่า เขาต้องการประชากรที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อ
เช่นศิลปวัฒนธรรมโบราณวัตถุ
ใช่ครับ
เรื่องของ เอ่อเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับภาษาศาสตร์แล้วเขาบอกว่าคนที่เป็นคนที่อยู่ในภาคบังคับต้องเชี่ยวชาญในเรื่องเหล่านี้
ใช่ครับ
แต่ประเทศไทยดูเหมือนเรื่องนี้มันจะถูกถูก ถูกละเลยไปหรือถูกเปลี่ยนหลักสูตรไป ด้วยเหตุผลอะไรครับเท่าที่ ท่านอยู่ในกระบวนการการศึกษา
อ๋อ อ๋อคือคือหลักของการศึกษานี่มัน เอ่อถ้าได้พูดคือเรื่องเนื้อหาก็เป็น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 เอ่อเป็นเป็นมิติหนึ่งนะครับ
ครับ
เอ่อ นักการศึกษาสมัยหลังเนี่ยเขาไปพูดในเชิงของเอ่อเนื้อหามันเป็นเป็นวัตถุดิบเขาคิดคิดอย่างนั้นนะครับแต่ความจริงถ้าเรามองเนื้อหาเป็นขอโทษภาษาอังกฤษคือ
ครับ ครับ
concept นะถ้ามองเป็นง่ายก็
ครับ
concept คือเป็นเป็นเป็นความคิดนี้นะหรือหลักการเนี่ยอันนี้ก็จะถูกต้องนะครับ
ครับ
อย่างเช่นเราจะต้องเรียนเรื่องในทำไมเราต้องสอนประวัติศาสตร์ต้องเข้าใจอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ที่สอนประวัติศาสตร์เพราะมันมีหลายอย่างให้หนึ่งให้รู้วัฒนธรรมไทยเข้าใจวัฒนธรรมไทยแล้วก็ ภาษาอังกฤษก็เรียกซาบซึ้งด้วย
ครับ
ซาบซึ้งวัฒนธรรมไทยแล้วก็จะได้รู้ว่าไทยมันต่างจากต่างประเทศยังไงและอะไรคือความแข็งแกร่งของวัฒนธรรมไทยของคนไทยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตลอดจนเรื่องของความรักชาติต้องต้องต้องเอานั้นด้วยนะครับจะบอก ประวัติศาสตร์สอนให้เป็นกลาง อันนั้นมันสำหรับผู้ใหญ่
นั่นน่ะสิครับ
สำหรับนักประวัติศาสตร์นู่น
ครับ
post doctoral นะ <laughs> แต่สำหรับประถมมัธยมนี่ต้องสอนให้เกิดความภูมิใจและความรักชาติบางทีเขาเข้าใจผิดเพราะพวกอาจารย์ใหม่ๆเนี่ยไปเรียนต่างประเทศอเมริกาโดยเฉพาะเนี่ยเขาก็บอกว่าการสอนประวัติศาสตร์ต้อง objective ต้องมีความเป็นวัตถุนิสัยอย่าเข้าข้างใครนะครับสมมติไทยกับพม่าเงี้ยอย่าเข้าข้างใครต้องสอนให้เป็นกลางที่สุดในในสุดเข้าก็ จุดประสงค์ของการสอนประถมมัธยมเนี่ยคือสร้างความภูมิใจความรักชาติของเรา
ครับ
แต่ถ้าไปเรียนเป็นด็อกเตอร์ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ในอีกประเด็นหนึ่งอีกคน
หมายถึงเรากำลังสลับด้านกันโดยเอาอันสูงมาสอนต้นอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า อ่า ใช่ครับบางทีจะไปเอาอันสูงมามามาแนะให้ทำระดับต้นซึ่งประวัติศาสตร์เขามีมิติอื่นๆอยู่ด้วยอยู่แล้วด้วยครับมันไม่ใช่ไม่ใช่ประวัติศาสตร์อย่างเดียวนะครับภาษาไทยก็เหมือนกันนะการสอนภาษาก็คือความภูมิใจในเรื่องของการใช้ภาษาและความเป็นไทยของเรานั้นถ้าเรามีสัญลักษณ์ตรงนั้น identity อ่ะ identity ของความเป็นไทยเนี่ยมันก็ทำให้เรา รู้ว่าเรา แตกต่างจากคนอื่นอย่างไรแล้วมันเป็น ตัวชี้วัดที่จะทำให้เราก้าวหน้าไปแค่ไหนเนี่ยเรื่องในเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยสำคัญที่สุด ตอนนี้ก็เวลามาพูดถึงหลักสูตรมันก็ยัง อดแบ่งไม่ได้ครับอย่างที่เราเนี่ยแบ่งเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับก็มันก็ต้องทำอย่างนั้นไม่รู้จะไม่รู้จะทำยังไง
ครับ ครับ ทำไง
วิทยาศาสตร์แล้วก็สังคม
ครับ
นี่สังคมเขาก็รวมถึงเรื่องหน้าที่พลเมือง
ครับ
ตอนนี้ก็เรียกร้องให้หน้าที่พลเมืองแยกออกมามันก็ไม่เป็นไรหรอกแยกออกมาก็ได้
หน้าที่ศีลธรรมฮะ
ด้านศีลธรรมปัญหาคือว่าแล้วพอมาวิชานี้เราจะสอนอะไร
ครับ
แต่ถ้าเป็นสอนว่าประชาชนมีหน้าที่หนึ่งสองสามสี่ห้างี้ผมว่าเขาก็ท่องท่องจำอีกนะครับ
ครับ
จริงๆมันต้องสอนว่า หลักของหรือ concept หลักของการที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกันเป็นประชาธิปไตยได้มันมีกี่หลัก
ครับ
มันมีกี่ข้อมันมีหลักอะไรเช่นหลักเรื่อง เนี่ยเสรีเสรีภาพกับความมีระเบียบวินัยเสรีภาพกับความมั่นคง
ครับนะอ่าเนี่ยเนี่ยครับเป็น
มันจะคู่กันได้อย่างไร
ครับ
ทำไงถึงจะต้องมีทั้งสองอย่างพร้อมๆกัน
ครับ
มีอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้นะครับหรือหลักที่ของเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้อำนาจอย่างเงี้ย
ครับ
การใช้อำนาจที่อยู่ในขอบเขตคืออย่างไรอย่างเงี้ยการใช้อำนาจที่มันที่มันเลยขอบเขตเนี่ยมันไม่ดียังไงมันต้องสอนประเภทอย่างเงี้ยให้เกิดความตระหนักในเรื่อง เขาเรียกว่า concept หรือว่าคือถ้าเราสอนฟิสิกส์เราก็สอนเรื่องพลังงานใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเราสอนเรื่องการเมืองก็สอนเรื่อง power เรื่องอำนาจ
ครับ
มันวิเคราะห์กันยังไงพอวิเคราะห์กันได้ดีแล้วเนี่ยคนเขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อ การเข้าไปสู่สวนการเมืองเนี่ยมันเต็มไปด้วย อุปสรรคขวากหนามมันมีทั้งอันตรายมันมีทั้งแง่ดีแง่ลบทั้งนั้นตลอดเวลานะครับ
ครับ
และจริงๆแล้ว ในประเทศไทยเนี่ยต้องต้องเอาจริยธรรมเข้าไปให้มากๆขึ้น มากๆขึ้นเพราะว่า ในระบบเก่าเนี่ยเราไม่ได้ระบบของราชาธิปไตยเนี่ยเราจริยธรรมของเราอยู่ในในระบบอยู่แล้ว อยู่ในระบบอยู่แล้ว
ในระบบของชนชั้นปกครองผู้ปกครอง
ครับใช่ครับ พอเรามีเสรีภาพขึ้นมาแล้วตัวใครตัวมัน
ครับ
ไอ้ตัวใครตัวมันเนี่ยจริยธรรมขาดหายไปแน่นอนเลยนะครับไม่ต้องมีจริยธรรมก็ได้แต่ไม่ใช่นะครับนักปราชญ์เขาถึงบอกว่ายิ่งมี
ครับ